สวัสดีครับผม FC ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิมีของมานำเสนอครับพี่น้อง คือผานสามครับพี่น้องนี่ ผานสามนี่ก็ขายเด้อครับเด้อ ถ้า FC ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาหาเบอร์อาจารย์เลยครับพี่น้องนี่ สิมีผานสาม หรือว่าผานสาม หรือว่าสิเป็นผานหกก็มีครับพี่น้อง ผานพวน นี่ก็อีกพวงหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้ก็แม่นได้อครับพี่น้องนี่ แม่นเบิดได้อครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สามพวงครับ นี่ครับพี่น้อง มีผานสาม ผานหกก็มีครับ ต้องการขายครับพี่น้อง FC ท่านใดสนใจก็โทรมาเบอร์อาจารย์เลยครับพี่น้อง นี่ก็ขายครับนี่ ผมก็บ่แน่ใจว่ามันของยี่ห้อหยังน้อครับนี่พี่น้องเอ้ย นี่ ขายเบิดเด้อครับพี่น้องนี่ อยู่โซนนี่ขายเบิดเลย นี่ ขายเบิดเลย เป็นผานหก เป็นผานสามครับพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้คือสิยังใส่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง คร่าวๆก็อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ขายเบิดเด้อครับเด้อ อยู่โซนนี้ครับนี่ บ่ว่าสิเป็นผานสาม ผานพวนครับ ระบบผาน หรือว่าสิเป็นระบบหลังคา หรือว่าบังโคลนครับพี่น้อง ขายเบิดเลย ถ้า FC สนใจก็โทรเบอร์อาจารย์เลยครับพี่น้อง มีเบอร์โทรให้เรียบร้อยครับ โทรติดต่อเลยครับนี่ อยู่ประมาณนี้ครับ อ่ะ ใผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับผม